สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเบิง วันนี้เอาดินถมทางค่ะเพื่อนๆ ถมทางเข้าสวน เพราะว่าเวลาน้ำฝนมันเละค่ะ ฝนมันตก นี่ค่ะ อันนี้ว่าฝังท่อไว้แล้วค่ะ ท่อ 4 นิ้วค่ะเพื่อนๆ ฝังมาพี้ คันน้ำมันหลายเกินไป เราก็จะให้มันไหลมาทางนี่ค่ะ ให้มันลงป่ายูคาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลงป่ายูคาพี้ นี่ ปลายท่ออยู่พี้ค่ะเพื่อนๆ นี่คือปลายท่ออยู่พี้ ให้มันไหลลงพี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาบ่ทันได้ปรับค่ะ บ่ทันได้เกรดค่ะ เขาจะเอามาอีกสามรถค่ะ อันนี้รถแรกค่ะ สั่งทั้งหมดสี่คันรถค่ะ นี่ค่ะ ป่ายูคา คันมันน้ำมันไหล ก็ให้มันไหลลงนี่ค่ะ ทางพุ้นเนาะ ทางนาน้องสาวคุณสามีค่ะ เขาบ่ให้มันไหลไปลงนาเขา เขามาไหลลงสวนเฮา สวนป่ายูคาเฮาค่ะ นี่ค่ะ ยูคาเฮาก็กำลังงามค่ะเพื่อนๆ คนมาอยู่ใกล้ๆก็ใหญ่เอาใหญ่เอาอยู่ค่ะ ต้นน้อยๆ จากต้นน้อยๆ เมื่อก่อนนี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถมไปพู้นละค่ะ ฮอดพู้นละทางนะ นั่นละค่ะ เสาไฟฟ้าอยู่พู้นนะ เนี่ย เสาไฟก็ถึงทางสายเมนแล้วค่ะ ทางเข้าสวนก็มีอันไฟเข้ามาแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้มีอัน ไอ้กระตังเอาไฟเข้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เอาดินถมก่อนค่ะ ทางเวลาหน้าฝนมันเละค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเอามาถม คันละ 300 ค่ะ 350 รวมกับปรับหน้าดินค่ะเพื่อนๆ เฉพาะดินเขาเอา 300 ค่ะ ปรับหน้าดินเข้าอีก 50 บาท ก็เป็น 350 ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ สายเมนอยู่พุ่นละค่ะ นี่ ทางเข้าสวนเฮา ทางเข้าเถียงเฮาค่ะ นี่ค่ะ ก็มารถแรกค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังไปเอาดินอีกค่ะ มันเป็นดินหินค่ะเพื่อนๆ ดินหิน ดินหินมันจะแน่น มันจะแข็ง ถูกฝนมันจะบ่ค่อยเละค่ะเพื่อนๆ แต่ถนนเนี่ยมันเป็นดินทรายปนดินกรวดค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็แข็งคือกัน แต่ว่าหันพอถูกหน้าฝนเฮาขับรถไปมาไปมาไปทำงานมันก็จะเละค่ะ มันก็แข็งคือกันค่ะ ในสวนนี่ก็เป็นดินกรวดค่ะเพื่อนๆ แน่น บ่ค่อยมีปุ๋ย เฮามาต้องบำรุงปุ๋ยอย่างมาก นี่ค่ะ ตอนนี้ใบยางก็เริ่มหนาแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้แก่ ตอนนี้น้ำยางเขาก็ยังบ่ค่อยได้ออกหลาย เพราะว่าเขาต้องเอาไปเลี้ยงใบเขาก่อนค่ะ ดอกก็หลายค่ะพี่น้อง ดอกยางก็หลาย ใบก็ยังอ่อนๆ แล้วเขาก็ต้องเอาไปเลี้ยงให้ใบมันแก่ก่อนค่ะเพื่อนๆ เขาต้องผลิตยางมาให้เรา ตอนนี้ยังบ่ค่อยมียางปานใด อาทิตย์หนึ่งกรีดเทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งกรีดเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยมีน้ำยาง เขาเอาไปเลี้ยงใบเขาหมดค่ะ เลี้ยงใบเลี้ยงดอกค่ะ เขาก็เลยไม่มีน้ำยางให้เราค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วันนี้เราไปหยอดน้ำกรดแล้วเราก็มา พอดีเขานัดเอาดินมาถมมื้อนี้ค่ะ นัดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเขาบ่มีดินค่ะ บ่มีดินกรวดค่ะ นี่ค่ะ มาคันแรก จะตามมาอีกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวความคืบหน้าจังใดเดี๋ยวจะเอามาลงให้เพื่อนๆไปเบิ่งอีกนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชม